สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ซองเครื่องปรุงเล็กๆ ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือผงสีขาวๆที่ร้านอาหารตามสั่งชอบใส่กันเนี่ยทำไมถึงถูกมองว่าเป็นทั้งเพื่อนรักในครัว และก็เป็นศัตรูตัวร้ายในเวลาเดียวกันได้ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ คำถามเนี้ยเป็นเหมือนดราม่าตลอดกาลในวงการอาหารเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าของมันต้องมีขาดไม่ได้เลย อีกฝั่งก็คือหนีห่างเหมือนเจอสารพิษเลยทีเดียว ตกลงแล้วเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ มาครับ เรามาหาความจริงเบื้องหลังผงชูรสไปพร้อม ๆ กัน คือต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะว่า ภาพลักษณ์ของผงชูรสในสายตาคนส่วนใหญ่นี่ แทบจะเป็นตัวร้ายในหนังเลย มีแต่เรื่องเล่าในแง่ลบเต็มไปหมด แต่เอ๊ะ เคยเอะใจกันไหมครับว่า ถ้ามันร้ายกาจขนาดนั้นจริง ๆทำไมมันถึงยังอยู่ยงคงกระพันในครัวของเราได้ เรื่องราวอีกด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้เราต้องประหลาดใจเลยก็ได้ครับ และนี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมากๆเลย คือหลายคนอาจจะอึ้งไปเลยนะ ถ้าได้รู้ว่าจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ถูกเรียกว่าสารเคมีตัวนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย วัตถุดิบหลักๆ ก็คือ มันสำปะหลังกับอ้อย พืชไร่ธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ไม่ใช่สารเคมีแปลกๆ ที่สังเคราะห์ขึ้นในห้องแลบที่ไหนเลยนะ ภาพในหัวของหลายๆ คนตอนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วขั้นตอนการทำล่ะ มันคือการหมักครับ ใช่แล้วครับ หมักแบบเดียวกับที่เราทำโยเกิร์ต น้ำส้มสายชูหรือซีอิ๊วเลย เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่ใช้จุลินทรีย์ดีๆ มาช่วยเปลี่ยนวัตถุดิบจากพืชให้กลายเป็นสารที่ให้รสชาติอร่อย เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ซับซ้อนหรือน่ากลัวอย่างที่เราเคยคิดกันเลย โอเค รู้แล้วว่ามาจากธรรมชาติทำด้วยวิธีธรรมชาติ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วมันปลอดภัยจริงไหม ทีนี้แหละครับ เราต้องไปดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ไปฟังกันว่าองค์กรระดับโลกเขาว่ายังไง นี่คือเหมือนตราประทับสำคัญเลยครับ องค์กรอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็อย.ของสหรัฐอเมริกาได้จัดให้ผงชูรสอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า จี อาร์ เอ เอส ซึ่งย่อมาจากได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่าปลอดภัย คือการจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ได้เนี่ย หมายความว่าต้องมีข้อมูลยืนยันมายาวนานมากว่ามันปลอดภัยสำหรับการบริโภคโดยทั่วไปครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคำว่าปลอดภัยเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะกินเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะ เหมือนกับน้ำตาลหรือเกลือนั่นแหละครับ ของทุกอย่างมีด้านที่ต้องระวังเสมอ เรามาดูกันดีกว่าว่า ข้อควรระวังที่แท้จริงตามหลักวิทยาศาสตร์ของผงชูรสน่ะคืออะไรกันแน่ ประเด็นหลักๆ จริง ๆ มันอยู่ที่โซเดียมครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งในผงชูรส แต่ที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับ เมื่อเทียบกันกรัมต่อกรัมแล้วเนี่ยผงชูรสมีโซเดียมน้อยกว่าเกลือแกงที่เราใช้กันทั่วไปอีกนะครับ ดังนั้นข้อควรระวังมันก็เลยเป็นเรื่องเดียวกับการกินเค็มเป๊ะๆเลยครับ คือต้องควบคุมปริมาณโซเดียมทั้งหมดที่กินเข้าไป เพื่อสุขภาพไตและความดันของเรานั่นเอง แล้วเรื่องที่บางคนบอกว่าแพ้ล่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ มีคนจำนวนหนึ่งที่ร่างกายอาจจะไวต่อผงชูรสมากกว่าคนอื่นทำให้มีอาการอย่างปากชา ลิ้นชา หรือปวดหัวได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลย แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ นี่เป็นอาการแพ้เฉพาะบุคคลนะครับ ไม่ใช่สารพิษที่เกิดกับทุกคน และที่สำคัญที่สุดคือ อาการพวกนี้มันจะหายไปเอง ไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตแต่อย่างใด เอาละครับ มาถึงตำนานบทใหญ่ที่สุดที่อาจจะเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้หลายคน กลัวผงชูรสจนขึ้นสมอง นั่นก็คือความเชื่อที่ว่า กินผงชูรสแล้วผมร่วง คำถามง่ายๆ ตรงไปตรงมาเลย เรื่องนี้จริงไหม เรามาหาคำตอบที่ชัดเจนจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กันดีกว่าครับ และนี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับ ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีงานวิจัยทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือแม้แต่ชิ้นเดียวเลย ที่สามารถยืนยันได้ว่าผงชูรสเป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้ผมร่วง พูดง่ายๆก็คือมันเป็นแค่ความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมา โดยที่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับเลยครับ
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางบนโต๊ะ จะเห็นภาพชัดเลยว่า ความกลัวที่เรามีต่อผงชูรสนั้นส่วนใหญ่มันมาจากความเชื่อมากกว่าความจริงครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญจึงไม่ใช่การแบนมันออกจากครัวไปเลย แต่คือการใช้มันอย่างพอเหมาะพอดี เหมือนกับที่เราใช้เกลือหรือน้ำปลานั่นแหละครับ ความสมดุลคือคำตอบของทุกสิ่ง
เรื่องของผงชูรสเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่สอนเราว่า บางครั้งสิ่งที่เราเชื่อและบอกต่อๆกันมา อาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไปคำถามสุดท้ายที่อาจจะฝากไว้ให้คิดกันก็คือ เมื่อความเชื่อที่คนส่วนใหญ่เชื่อกัน มันสวนทางกับข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ เราจะเลือกให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากันครับ